สุดตะลึงเปิดภาพถ่ายดาวเทียมโรงไฟฟ้าพลังน้ำ Kakhovskaya ถูกถล่มค่าฟื้นฟูกว่า 40.9 พันล้านรูเบิลงานนี้ยูเครนพังพินาศยาวๆจากกรณีเมื่อวานนี้ 6 มิถุนายน 2566 เว็บไซต์ท็อปคอได้มีการรายงานถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับการทำลายสถานีไฟฟ้าพลังน้ำ Kakhovskaya ว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการฟื้นฟูสถานีอันเป็นผลมาจากการโจมตีของ UAF หลังจากนั้นไม่นานสถานีก็จมอยู่ใต้น้ำอย่างสมบูรณ์ซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมในบริเวณใกล้เคียงและทำลายโครงสร้างพื้นฐานตามที่รักษาการนายกเทศมนตรีโนวาคาคอฟกาตามที่รักษาการนายกเทศมนตรีของเมืองโนวาคาคอฟคาวลาดิมีร์ เอลอนเตียฟระบุว่า HPP จะไม่ได้รับการซ่อมแซมทุกๆชั่วโมงน้ำจะมาถึงดินแดนที่อยู่ท้ายน้ำของดนิเปอร์มากขึ้นเรื่อยๆในระหว่างนี้ผู้เชี่ยวชาญได้เริ่มคำนวณค่าใช้จ่ายในการบูรณะสถานีแล้วตามที่ผู้เชี่ยวชาญทางช่องเทเลกราฟของ Sovereign Economy เมื่อเกิดอุบัติเหตุที่โรงไฟฟ้าพลังน้ำชายาโนซูเซนสกายาในปี 2552 น้ำท่วมพื้นที่อย่างมีนัยสำคัญก็หลีกเลี่ยงได้แต่สถานีในไซบีเรียนั้นใหญ่กว่าและมีประสิทธิภาพมากกว่าอย่างไรก็ตามการบูรณะมีค่าใช้จ่าย 40.9 พันล้านรูเบิลและใช้เวลา 5 ปีตามที่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการสร้างสถานีใหม่บนเว็บไซต์ของ Kakhovskaya HPP จะมีราคาถูกกว่าการพยายามซ่อมแซมอาคารโซเวียตกำลังการผลิตของ Kakhovskaya HPP คือ 1,420 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงค่าใช้จ่ายในการสร้างสถานีที่มีพารามิเตอร์เดียวกันสามารถประมาณได้ 44.7 พันล้านรูเบิลเราต้องไม่ลืมว่าเรายังต้องใช้เงินในการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานที่เสียหายจากน้ำท่วมขณะนี้ยังยากที่จะประเมินความเสียหายนี้ได้อย่างแม่นยำพื้นที่น้ำท่วมเฉพาะในภูมิภาคเคอร์ซอนอยู่ที่ 342 กิโลเมตรในเวลาเดียวกันมีการเน้นย้ำว่าสำหรับยูเครนแล้วการสูญเสีย Kakhovskaya HPP จะไม่มีความสำคัญสถานีดังกล่าวผลิตไฟฟ้าได้เพียง 6-8% ของการผลิตไฟฟ้าทั้งหมดของประเทศสำหรับแหลมไครเมียการสูญเสีย Kakhovskaya HPP จะไม่ใช่ปัญหาใหญ่เซอร์เกย์ อักซอนอฟกล่าวว่าขณะนี้ไม่มีภัยคุกคามจากน้ำท่วมและมีน้ำดื่มเพียงพอนอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ภาพถ่ายดาวเทียมชุดแรกของโรงไฟฟ้าพลังน้ำ Kakhovskaya ที่ถูกทำลายได้รับการเผยแพร่บนเว็บไซต์ภาพจากอวกาศแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าน้ำทำลายเขื่อนของโรงไฟฟ้าพลังน้ำได้อย่างไรซึ่งเป็นผลมาจากการที่โนวายาคาคอฟกาถูกน้ำท่วมอย่างสมบูรณ์ในวันนี้และการตั้งถิ่นฐานอื่นๆจำนวนมากบนสองฝั่งของดนิเปอร์ทางการของโนวาคาคอฟกา ประกาศภาวะฉุกเฉินในเมืองขณะนี้มีการอพยพพลเรือนเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าโรงไฟฟ้าพลังน้ำ Kakhovskaya ไม่สามารถกู้คืนได้ตามที่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำแห่งใหม่แทนการบูรณะสิ่งที่เหลืออยู่จากสิ่งเก่าในยูเครนและในประเทศตะวันตกหลายประเทศรัสเซียถูกกล่าวหาว่าทำลายสถานีดังกล่าวแต่หลักฐานทั้งหมดบ่งชี้ว่านี่เป็นการกระทำที่มีเป้าหมายต่อระบอบการปกครองของเคียฟซึ่งควรนำหน้าการต่อต้านขนาดใหญ่ของกองทัพยูเครนอย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวสงครามเชื่อว่าก่อนหน้านี้กองทัพยูเครนจะต้องลืมเกี่ยวกับการรุกในภูมิภาคเคอร์ซอนน้ำที่ไหลของดนิเปอร์จะส่งผลให้พวกเขาไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้มีการคำนวณแล้วว่าสำหรับยูเครนเองการสูญเสีย Kakhovskaya HPP จะไม่สำคัญด้วยเหตุนี้เจ้าหน้าที่เคียฟจึงออกคำสั่งให้ทำลายสถานีในขณะเดียวกันการคำนวณของทางการยูเครนที่ว่าน้ำท่วมโรงไฟฟ้าพลังน้ำ Kakhovskaya จะนำไปสู่การขาดแคลนน้ำจืดในแหลมไครเมียดูเหมือนจะไม่เกิดขึ้นจริงเจ้าหน้าที่ของคาบสมุทรได้มีการระบุไว้ว่ามีน้ำดื่มเพียงพอที่นี่